อ้ายดูป่าดูนี่ ไม่จับ เข้ามา โอ้ ก็เพิ่งได้จับแบบจริงๆจังๆครั้งแรกเลย โอ้ดู เห็นมันมีป่า ก็จะเป็นสงครามใหญ่นะ Oh no! นี่นะ
หนูไม่หิวเหรอคะ
ไม่ค่ะ
ไปให้อาหารปลาไหม ไปให้อาหารปลาไหมคะ
เต้นทำมันไม่สวย
ก็เห็นปลาสีดำมืดลึกเลย
แม่เล่นของเล่นเหรอคะ โอ้โห หัวเปียกหมดละ
หนูร้องไงหนูก็
ไปพักกินของก่อนไหม
ไม่ค่ะ
แม่จ๋าสั่งเฟรนช์ฟรายมาให้ โอ้พี่
เยอะเกินไปมันต้องใช้คนน้อยไง
พี่ก้าวน้ำหนักเยอะ
มันขยับแต่หนูก็นั่งได้อยู่ นี่ไง
พี่อย่าแกล้งน้องครับ
นี่ไง
พอละนี่ดูในห้องแอร์
ไม่ไปกินเฟรนช์ฟรายเหรอลูก
ยัง
มีปลาครับตัวใหญ่ๆไปดูไหม
ไม่ค่ะ
ตัวใหญ่มากเลยนะ
ไม่ค่ะ
มันจะเล่นนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ร้อนเหรอคะ แม่จับมาให้ระวังเฉยๆค่ะ
ออกกำลังกาย ฮะดูก็มี
เอ้าเทให้หมดเลยเหรอ <laughs> เทให้หมดเลยเหรอ
เฮ้ยพูดปลามาเยอะหนูก็เทให้หมด
<laughs>
แม่หนูขออาหารหน่อย
อะค่ะ ค่อยๆให้ค่ะ
เกให้หน่อย
ค่อยๆให้ค่ะ ไม่ต้องเทหมดนะ
โอเคไม่ปรับไม่ป้าอ้าปากหนูนะคะ ไม่ป้าอ้าปากให้หนูคะ
<laughs> อาปากรออาหารไง อ่ะ
ไม่เขาชอบอาหารไม่ล่ะคะ
ค่อยๆให้นะคะ
วันนี้นะเจ้าน้อง โอ้ปลามาเยอะ โอ้ยมีปลาตัวสีทองกับสีดำ ไม่เห็นปลาตัวสีทองกับสีดำ
ค่ะ ระวังนะลูก
เฮ้ย หัวมันเลยอ่ะ
มันอย่างนี้เปล่า
เฮ้ยปลา เฮ้ยปลาทองมาก่อน
ครับ
เฮ้ยปลาทองไว้มาก่อน
แม่
หนูต้องให้อาหารปลาก่อน
แม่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 
หนูต้องให้ค่ะ
กังฟูเรียกปลาครับ
แล้วนะปลาแย่ง
ใหญ่ไหม
ให้กินแต่ปลาทองโอ้ปลาทองนม
ใหญ่ ใช่ใช่ใช่เท่านี้
มา มาทำไมปลา
บ้านพี่ก้าวตายหมดแล้ว
ทอง
ตั้งแต่น้ำท่วมอ่ะ
มันทอง
ตอนแรกแต่ว่าฝนมันก็ขึ้นเหนือฝนตกแบบ
มาปลาทองอีกแล้ว
ห่ำอ่ะแล้วปลามันก็
อ้ ปลาทอง
แล้วมันเหลือแค่ตัวเดียวที่รอด
ว่ามีถูกมาดิ
ไม่เหลือแค่ตัวที่รอดมีแค่แจ็คเกอร์ที่รอด แล้วก็
ปลาไปซัก
ซื้อมาใหม่มาอีกหนึ่งตัวเพราะว่ามันแตกเพราะน้ำท่วมใช่ไหม
เฮ้ยอย่าดูนี้ดู
จับไหม ฮะ เราได้อาหารมาแล้วนะ อาหารได้ค่อนข้างเร็วเลยนะ ไม่ช้านะคะ ถ้าใครหิวก็โอเคเลยแหละ วันนี้เป็นวันเสาร์นะ เป็นวันหยุดถามว่าคนเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็ กำลังพอดี เราสั่งชา ไทยมานะ ชิมไปเมื่อกี้แล้วแต่ว่า ยังไม่ได้ชิมแบบ จริงจัง เดี๋ยวเราลองชิม ได้นะ รสชาติโอเคนะคะ เสร็จแล้วแม่สั่งนี่มา ว้ายน่ากินมากเลย ทุกคน มันคือ สลัดโรล เป็นไก่ย่างนะคะ อกไก่ย่างนะ อันนี้หมึกทอดนะคะ กุ้งทอด แล้วก็เฟรนช์ฟราย นี่ค่ะ
ทำไมกระต่ายตกใจอ่ะ
ไม่ใช่กระต่ายตกใจอะ
กระต่ายแค่เล็ก
หนูน่ะตกใจ กินเลย
กระต่ายดูตกใจกระต่ายก็กลัวเหรอ
นี่ไงไม่เป็นไร ไม่ต้องปล่อย
กระต่ายแย่งของหนูค่ะ กระต่ายน้อยน้อย
เอาให้ฝั่งโน้นมัน เอาให้ฝั่งโน้นบ้างค่ะ นั่นไงนั่นไงมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ฝั่งโน้นค่ะ ไอ้ตัวนั้นบ้างค่ะ อีกตัวนั้น
ไว้มาหาไหมเนอะ เนาะ บ๊ายบายพี่
กินไหมกระต่ายหลับป่ะ
บ๊ายบายเนาะ
หลับป่ะ
ต่อตามแพ็กเกจ
อ๋อ เอากินอยู่นะ
อย่าให้กระต่ายอีกกระต่ายนี่น่ารัก
ให้อีกให้อีกนี่ไงนี่ไงน่ารัก โอ้โห
เอ้า
เอา
ทำไมเขาวิ่งหนีหนูล่ะ หนูอยากได้กระต่ายตัวนั้น
ตัวไหนคะ
วันนี้ค่ะ
ยอมกินไหมโอ้โห
อ้าวกินอีกแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
เย้ เอ้า ใครอยากกินว่าวร้อยร้อยใครอยากกินว่าว
กินไหม ใส่กินไหม
เขาทำไมเขาทำหน้าแย้มจริงล่ะคะ น่ารักอ่ะ
น่ารักไหม
น่ารัก
โอ้กระต่ายตัวนี้เก่งจังเลยค่อยๆกินใช่ไหม
กระต่ายตัวนี้ชอบเพราะว่ามีเพื่อนมาแย่งกิน ให้แย่งอีกแล้ว